ฉันไม่อยากให้คุณคบกับคนที่ฉันเกลียด แค่รู้ว่าคุณเคยคบกันแล้วฉันก็รู้สึกแย่แล้ว คุณอย่ากลับไปคบกับพลอยสวยเลยนะ
คุณเกลียดใครคนอื่นต้องเกลียดด้วยเหรอ
ได้ไหมล่ะ ต่อไปนี้ถ้าคุณเกลียดใคร ฉันก็จะเกลียดคนที่คุณเกลียดด้วยเหมือนกัน
เพื่ออะไรอ่ะผมไปขออะไรคุณไว้เหรอ
เพราะว่าฉันชอบคุณไง ถ้าคุณชอบใครคุณก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน
ผมบอกคุณแล้วไงว่าอย่าไปชอบใครง่ายๆอ่ะ
ฉันไม่ได้ชอบง่ายๆ ฉันคิดมาแล้ว ฉันชอบคุณจริงๆ ฉันเลือกคุณ คุณละเลือกใคร ฉัน หรือว่าพลอยสวย
ผมไม่เลือกใครทั้งนั้น
ทำไมอ่ะ หรือที่คุณไม่เลือกฉันเพราะว่าฉันชื่อพลอยเหรอ งั้นถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ชื่อเนี้ย คุณจะคบกับฉันไหม ฉันจะยอมเปลี่ยนชื่อเพื่อคุณ
นี่คุณ มีผู้ชายคนไหนก็ทนคบกับผู้หญิงที่ชื่อเดียวแฟนเก่าตัวเองได้บ้างอะ แค่ได้ยินชื่อก็นึกถึงแต่เรื่องเก่าๆแล้วอะ มีใครก็ทนไหวบ้างฮะ
แล้วคุณทำดีกับฉันทำไม
ก็ผมสงสารคุณไง คุณโดนบอกเลิกก่อนวันแต่งงานนะแต่คุณเที่ยวไปบอกใครต่อใครคุณเป็นคนทิ้งเขาอะ ผมสงสารคุณผมผิดเหรอ
ถ้าเหตุผลแค่นั้นก็โอเค ดีกว่าคุณทำดีกับฉันเพราะว่าฉันชื่อเดียวกับแฟนเก่าคุณ อย่างน้อยคุณก็ยังรู้สึกสงสารฉัน ความสงสารมันก็ยังพัฒนาเป็นความรักได้
นี่คุณพูดไม่รู้เรื่องเหรอผมบอกว่าผมไม่ชอบคุณไง
คุณใจร้ายมากอะ สักวันคุณจะต้องเสียใจที่ไม่เลือกฉัน คุณจะต้องร้องไห้เพราะฉัน
ฉันเป็นคนโชคร้าย ที่เดียวดายและสิ้นหวัง ที่มีก็แค่น้ำตา ที่เคียงข้างฉันให้พ้นข้ามคืน ไม่มีเหลือ ไรเรี่ยวแรงจะลุกยืน บาดแผลที่ไม่เคยลืม ผลักให้ฉันต้องล้มทุกคราว อ้างว้างเหลือเกินไม่มีสักคนที่เขาจะรักฉันจริง ต้องอ้อนวอนเท่าไรฟ้าถึงได้ยินและฉุดฉันให้พ้นจากตรงนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไง ต้องทุกข์ทรมานอีกนานแค่ไหนแค่วินาทีเดียวยังทนไม่ได้ เหนื่อยล้าจนแทบขาดใจฉันเองอยากหลับตาลงไม่ขอลืมตาอีกเลยได้ไหม
ผ่านไปได้ แกจะต้องโอเค
ถ้าโลกนี้ไม่เหลือใครเข้าใจ ก็ไม่รู้จะมีลมหายใจเพื่ออะไร ฉันมีค่าแค่นี้ เศษผงที่ใครก็โยนทิ้ง
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจ